ที่วัดจันทาราม อำเภอเมืองอุทัยธานี นายณรงค์รักร้อย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และมีพระราชอุทัยโสพล เจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในพิธีมอบสิ่งของให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามพระดำริของเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก โดยมีพระสุธีวราภรณ์เจ้าคณะจังหวัดชัยนาท พระครูปลัดสมนึก สุธรรมถิรสทฺโธ เจ้าอาวาสวัดจันทาราม และคณะสงฆ์ พร้อมด้วยนายอลงกตวรกี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี หัวหน้าส่วนราชการ ตัวแทนรับมอบสิ่งของช่วยเหลือในเขตอำเภอเมืองอุทัยธานีจาก สิบสี่ ตำบล และประชาชนผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมกิจกรรม เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ทวีความรุนแรงขึ้น ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัย การประกอบอาชีพ และการดำรงชีวิตเกิดความยากลำบากของประชาชนผู้มีรายได้น้อย สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงห่วงใยและติดตามสถานการณ์ตลอดจึงได้ดำริให้มีการดำเนินการช่วยเหลือประชาชน ดังนั้นวัดจันทารามร่วมกับศูนย์สงเคราะห์ผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และมูลนิธิหลวงพ่อปานพระมหาวีระถาวโร จึงได้ดำเนินการจัดตั้งโรงทานเพื่อแจกจ่ายอาหารแห้งให้กับประชาชนที่ประสบภัย เป็นการช่วยบรรเทาทุกข์ทางร่างกายให้ได้อิ่มท้องและทางด้านจิตใจให้ได้ผ่อนคลายลง โดยกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับมอบสิ่งของคือผู้ที่กักตัวเอง สิบสี่ วันตามมาตรการ ในเขตอำเภอเมืองอุทัยธานี จำนวน สิบสี่ ตำบล สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครัวเรือน เป็นจำนวนครัวเรือนละ หกร้อยยี่สิบห้า บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท สำหรับสิ่งของที่ได้มอบจะเป็นสิ่งของจำเป็นในการดำรงชีพ อาทิข้าวสาร บะหมี่สำเร็จรูป ปลากระป๋อง น้ำดื่ม น้ำมันพืช น้ำตาลทราย เกลือ ปลาทูเค็ม และสบู่ เป็นต้น เพื่อเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้น เจ้าอาวาสวัดจันทาราม พร้อมคณะสงฆ์และคณะศิษย์หลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ยังมอบปัจจัยจำนวน หนึ่งแสน บาท เพื่อเป็นทุนใช้ในการขุดเจาะบ่อบาดาลหาแหล่งน้ำให้แก่โรงพยาบาลหนองมะโมง อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาทโดยมีพระเดชพระคุณพระสุธีวราภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดชัยนาท เป็นผู้รับมอบแทนอีกด้วย